Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนกันด้วยนะครับ หลายคนนะครับทักมาถามผมว่าพี่มันจะแก้ยังไงบางทีแบบว่าเจ้าตัว Steam หรือว่าการโหลดเกมลงเครื่อง ROG Ally เนี่ยมันช้านะท่านผู้ชมนะ แบบเอ้ยพี่มันลงช้ามากหลายชั่วโมงมากนะครับ อย่างแรกนะครับต้องเช็คความเร็วอินเทอร์เน็ตเราก่อนนะครับ ถ้ารู้ความเร็วอินเทอร์เน็ตเราแล้วเนี่ยว่ามันแรงเพียงพออย่างแล้วของผมเนี่ยใช้ประมาณอ่าหนึ่งพันทับห้าร้อยเมกนะท่านผู้ชมนะ ก็ มันโหลดได้แค่นี้นะท่านผู้ชมนะเห็นไหมมันโหลดได้แค่นี้คือมันถูกจำกัดความเร็วไว้นะครับนี่นี่ให้ดูให้ดูเลขนะกำลังดาวน์โหลดเห็นไหม มันแค่สามสิบแปดเมกนะแล้วก็ในส่วนของการใช้ดิสมันแค่สามสิบ สี่สิบกว่าเมกนะครับอืม มันช้านะทั้งที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแล้วมันลงนานมากๆนะครับเรามีวิธีแก้นะท่านผู้ชมนะขั้นแรกนะครับให้มาที่หน้าดาวน์โหลดเราก่อนนะซึ่งมันจะอยู่ประมาณข้างล่างนะครับเออเวลาเราดาวน์โหลดเกมนะมันจะอยู่ประมาณข้างล่างนะครับจากนั้นนะครับมาที่มุมขวามือนะเห็นไหมคำว่ากำลังดาวน์โหลดอะตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมฟันเฟืองนะฟันเฟืองเห็นไหมกดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ ปึ๊บมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะครับให้ดูที่เมนูดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะเห็นไหม เมื่อเลือกเมนูดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมจะเห็นตรงนี้นะครับเมนูจำกัดความเร็วนะเห็นไหมจำกัดความเร็วการดาวน์โหลดนะครับให้กดปิดไปเลยนะฮะท่านผู้ชมนะปิดไปเลยอย่างนี้ จากนั้นนะครับดูนะจากเอ่อของผมมันโหลดช้าใช่ไหมทีละสี่สิบเมกเห็นไหมตอนนี้มันขึ้นแล้วมันพุ่งแล้ว เห็นไหมตรงนี้การใช้ดิสก็คือใช้อ่า เอส เอส ดี เราเนี่ยมันเริ่มใช้เต็มพิกัดแล้วแล้วตรงนี้ก็ดาวน์โหลดแรงขึ้นแล้วเห็นไหมสามร้อยกว่าเมกเลยนะจากสามสิบกว่าเมกเนี่ยอันนี้ผมปิดนะฮะท่านผู้ชมนะให้มันแบบว่า ดาวน์โหลดได้เต็มที่ความเร็วเต็มที่เลยนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของแพลตฟอร์ม Steam นะครับสามารถนำไปใช้ได้นะใครที่ใช้เครื่อง ROG Ally แล้วรู้สึกว่าพี่มันโหลดช้าเพราะว่ามันระบบมัน ถูกล็อกมานะให้แบบว่าเอ้ยจำกัดความเร็วการดาวน์โหลดเพื่อไม่ให้เวลาเราเล่นนะแล้วมันเผลอไปดาวน์โหลดแล้วมัน lag อะไรอย่างนี้นะครับเออให้มัน ping น้อยนะฮะแล้วก็ในส่วนของจำกัดความเร็วความร้อนเครื่องด้วยนะพอผมปลดปุ๊บอ่ะเห็นไหมพัดลมจะทำงานเต็มที่เลยเพราะว่ามันมีการใช้ ซี พี ยู ใช้ เอส เอส ดี ใช้ดิสอะไรพวกนี้เยอะขึ้นนะครับนี่มันก็จะเร็วเป็นช่วงๆนะเห็นไหมช่วงไหนที่มันอ่าจะ ไปในส่วนของเขียนไปในส่วนของอ่านอะไรอย่างนี้ก็มันก็จะขึ้นตามลำดับไปนะครับอืมประมาณนี้เลยนะครับสามารถไปปรับใช้กันได้นะฮะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขในส่วนของความเร็วดาวน์โหลดมันร่วงนะฮะท่านผู้ชมนะหรือว่ามันโหลดเกมนานบน Steam นะครับหรือว่าทุกๆแพลตฟอร์มก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โค้งตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า